One Night Hot Spring ครับ เริ่มกันเลย เขาบอกเกมนี้มันเป็นเกมแบบ feel แบบ moment แบบน่ารักน่ารักนะครับ โอ้โห ภาพก็คือแบบ so cute มาก you so cute อ้าวฮารุใครโทรมาหาเนี่ย ใครโทรมาหา ตูด ฮารุจัง ไม่ได้คุยกันนานมากเลยนะเนี่ย ขอโทษนะที่จู่ๆก็โทรมาไม่ได้ยุ่งใช่ไหม ไม่เลย มันนามิจังล่ะเป็นไงบ้าง ฉันสบายดีมากขอบใจจ้าฉันเลยอยากโทรหาฮารุจัง นี่ใกล้จะถึงวันเกิดแล้วในเมื่อ ยี่สิบ ปีเนี่ยพ่อกับแม่เลยบอกว่าจะพาไปเที่ยวด้วยกับเพื่อนนะ ฉันเลยคิดว่าจะไปเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนกับเพื่อนซีสองคนนะ ก็แน่นอนลงฮารุจังด้วย พ่อกับแม่เขาจะเป็นคนจ่ายให้ทุกอย่างเลยเพราะงั้นไม่ต้องห่วงราคาใช้จ่ายนะ น้ำพุร้อนเหรอ แต่มานามิอ่ะก็รู้นะว่าฉันน่ะ ฉันรู้ฉันรู้ก็เลยโทรหาก่อนนี่ก่อนที่จะตัดสินใจ ฮารุเธอเป็นเพื่อนที่ฉันรู้จักมานานและซีเลยนะ ฮารุจะอยู่ฉลองวันเกิด ยี่สิบ ปีของฉันได้ไหม มันคงมีความหมายว่าเลยอ่ะ ฉันก็อยากให้ฮารุจังได้สนุกมากด้วยนะ เพราะงั้นถ้ามีอะไรที่ช่วยสบายใจแล้วก็บอกมาได้เลย แต่มาสามปีนะ ที่ฉันไม่ได้ไปโรงอาบน้ำสาธารณะไม่ต้องพูดถึงบ่อน้ำพุร้อน ฉันรู้นี่เลยเป็นโอกาสดีไงล่ะ เพราะเธอกับฉัน และถ้ามีอะไรกวนใจแล้วก็บอกฉันได้ตลอดเลยนะ ไม่ห่วง ไม่ห่วงเรื่องตัวเอง ไม่สบายใจเท่าไหร่หรอก แต่ห่วงว่าคนอื่นจะไม่สบายใจ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่มีใครสนใจหรอกนะ สนสิ ฮารุจังคนอื่นเขาไม่ได้สนใจเหมือนอย่างที่เธอคิดหรอก ฉันสัญญาเลย ไปด้วยกันเถอะนะ ถือว่าเพื่อฉันนะ จะตอบว่ายังไงดีครับ ถ้ามีบอกแบบเหมาแช่ส่วนตัว ผมว่า ฮารุเป็น introvert เว้ย อันนี้ด้วย มีบอกแบบส่วนตัว ฉันจะไป เย่ ต้องเป็นวันเกิดที่เยี่ยมที่สุดแน่นอนเลย ไว้จัดการอะไรเรียบร้อยเราจะโทรมาอีกทีนะ ตูดตูดตูด เสียงโทรศัพท์ก็ตัดลงไปครับ โอ้โห ฮารุวางสายเร็วตลอดเลย ไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองจะตอกตกลงไปบ่อน้ำพุร้อนด้วย ทำยังไงดีล่ะทีนี้ เวลาผู้หญิงไปบ่อน้ำพุร้อนด้วยกันเขาจะทำตัวยังไงกันนะ ไม่ชินเลย ความจริงฉันเป็นผู้ชายนะ ลองค้นดูด้วยคำว่าน้ำพุร้อนกับเพื่อนสาวดีกว่า โอ้ มีบทความเวลาไปบ่อน้ำพุร้อนเกี่ยวกับเพื่อนสาวด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องใส่ใจเรื่องแต่งหน้ามาก งั้นก็ต้องใส่ใจไว้นิดนึงละกัน ไม่ต้องห่วงเรื่องขนาดหน้าอกอะเรื่องนี้เขาไม่ต้องห่วงก็ไม่มีห่วงอยู่แล้ว แต่อย่าลืมโกนขน ฮะ โกนขนด้วยนะ ส่วนไหนต้องโกน โอ้ยไม่รู้แล้ว ไว้ค่อยคิดละกันนะ มันเป็นว่าตอนนี้รอมานามิจังโทรหาเพื่อที่จะได้ข้อมูลกันดีกว่า จะค้นเน็ตต่อก็สงสัยจะมึนเปล่าๆ ฉันเนี่ยขี้มึนด้วย เดี๋ยวต้องโกนก่อน วันนี้นอนเลยดีกว่า ง่วง เกมมันออก so cute เลยนะ มาถึงนี่จริงๆแล้ว นี่ฉันทำอะไรของฉันอยู่กันนะ ไม่พร้อมเลย ฉันเป็นสาว introvert มาแล้วแต่ก็ต้องใจแข็ง เพื่อที่ผ่านพ้นไปให้ได้ล่ะ เธอทำได้ ฮารุ เฮ้ไฮยาฮัชชา ฮารุจังทางนี้ ทางไหนอะ หวัดดีจ้ามานามิจัง โอ้มานามิจังเป็นสาวผมบ๊อบ สาวสั้น โอ้โหฮารุจังทรงผมดูดีมาก ขอบใจค่ะตัดสินใจว่าจะไว้ยาวนะ สวยมากเลย ขอบใจจ้า ขอบใจ นี่มานามิลืมฉันหรือเปล่า ฮะโทษทีนะเอริกาจัง นี่คือฮารุจังเพื่อนสมัยเด็กฉันเองฮารุจะฮารุกะเฮียฮารุจัง นี่เอริกาจังเพื่อนสมัยมปลายของฉันน่ะ นากาตะเอริกานะฝากตัวด้วยค่ะ ซูซูกิฮารุฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เอริกาไม่ต้องพิธีรีตองอะไรขนาดนั้นก็ได้ เราก็อายุเท่าๆกันนะ อายุเท่ากันเหรอ เออ ไม่ก็ใกล้เคียงน่ะ เอริกาอายุยี่สิบแล้วแป๊บนึงนะ น้ำขอให้ ใช่ มานามิ แล้วว่าพวกเธอที่โรงเรียนน่ะ เตรียมอนุเรียนโรงเรียนเตรียมอนุบาลเรียนที่เดียวกันน่ะ ฮะไม่ไม่ใช่สิเออ โอ้โห เธอควรคล้ายๆลงหน่อยนะ แบบนี้ได้แช่น้ำพุร้อนคนช่วยได้ มานามิแล้วเนี่ยเช็คอินกันไหม จริงด้วย งั้นเราต้องรีบไปเถอะเดี๋ยวสาย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ จองไว้ในชื่อทาจิบานะค่ะ ใช่ค่ะ มีรายชื่อจอมอยู่ค่ะ รบกวนกรอกข้อมูลในบัตรลงทะเบียนหน่อยได้ไหมคะ ฮารุจัง เอริกะจัง ช่วยกรอกข้อมูลตัวเองทีนะ ได้สิ โอเคจ้า นี่เราจะกรอกข้อมูลกันนะครับ อย่างแรกก็ชื่อ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ คนต้องเขียนชื่อตามกฎหมายแล้วนะ แล้วก็เพศตามกฎหมายด้วยอ๋อความจริงเขาเป็นเพศเพศชายเนี่ยฮารุ ฮะ กรอบที่เหลือให้เรียบร้อยนะ อายุสิบเก้า ที่อยู่และอาชีพ กรอบไปกรอบไปส่วนอื่นเราก็กรอกครับกรอบเรื่อยๆ เสร็จแล้ว เหมือนกัน ขอบใจจ้ากรอกข้อมูลเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ให้ดีชะฮะ เอ๊ะ คุณซูซูกิฮารุโตะ คุณจะต้องตอบสินะ ฮารุเป็นผู้ชายงั้นเหรอ โอ้ ไม่นะ มีอะไรเหรอคะ อืม ขอประทานโทษด้วยค่ะ ห้องของทุกท่านจะเป็นห้องแปะกลวยที่ชั้นสองนะคะ ขอให้มีความสุขกับการพักผ่อนค่ะ อืม งั้นก็ไปห้องพวกเรากันดีกว่า ฉันจะไปซื้อน้ำก่อนคอแห้งเลยชีวิตจริงก็คอแห้งเป็นผงแล้วเนี่ย เจอกันที่ห้องนะ ฮารุจังไม่เป็นไรนะ อืม ไม่ต้องห่วงนะ ไปห้องกันเถอะ ฮารุจัง นี่ตอนนี้เราก็จะเข้าห้องกันแล้วนะครับ เจ๋ง เป็นห้องเสื่อทาทามิด้วย ทาทามิมันทำความสะอาดยาก แต่ฉันก็ชอบหน้าตามันนะ ฉันก็ชอบทาทามิเหมือนกัน ให้กลิ่นดีมากเลย อยากนอนเอนหลัง แล้วนอนบนเสื่อไปทั้งอย่างนี้เลย จะดีเหรอ ระหว่างมานามิหลับปุ๋ย ฉันกับคุณซูซูกิจะไปแช่น้ำร้อนกันจนหนำใจเลยนะ ไม่เอานะ อย่าไปทั้งที่ไม่มีฉันน่ะ ฉันก็อยากแช่น้ำพุร้อนด้วย หยอกค่ะหยอก แต่ก็คิดอยู่จริงๆว่าจะรีบไปแช่น้ำพุร้อนแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋า ช่วงนี้นั่นทวนหนังสือจนหลังขดหลังแข็ง ไหล่ก็ตึงจนแข็งเข้าจริงๆแล้วเนี่ย อยากลงแช่ให้คลาย น้ำพุร้อน ต้องเปลี่ยนชุดก่อนสินะ ยูกะตะน่าจะอยู่แถวนี้นะ ตรงนี้ไม่มี หรือจะตรงนี้ ย้ายไปย้ายมาอัพจะจะปั๊บเจอแล้วคนละตัวน่ารักลายไม่รู้จะมีขายได้ไหมนะ งั้นก็เปลี่ยนชุดกะ ฉันเปลี่ยนในห้องน้ำนะ ทำไมถึงต้องฉัน introvert นะ นำเปลี่ยนชุดกันดีกว่า ดีนะที่ยูกะตะเป็นแบบไม่แบ่งเพศ ก็หวังว่าจะใหญ่พอตัวฉันนะ ดูท่าจะใส่ได้พอดีเลย ยูกะตะเป็นทรงตรงหมด คนที่ไม่มีอกหรือเอว เวลาใส่ก็จะดูดี และเหมาะกับฉันสุดๆไปเลย หวังว่าจะผูกได้สวยๆนะ เรื่องฮารุก็ยังเป็นปริศนาต่อไป โอเค ไม่สวยเลย ไหนลองอีกที แบบนี้จะดีขึ้นไหมนะ ต้องปิดไว้นะครับ เซ็นเซอร์ไว้ เซ็นเซอร์ไว้ ว้าว แบบนี้แหละดีแล้ว ขอโทษทีที่ให้รอนะ โอ้ สวยไม่หยอกเลยนี่นะ ขอบใจจ้า สวยมาก ถ้าฉันไม่รู้เรื่องก็คงจะดีกว่า เอลิจัง บอกแล้วเชียร์ว่าอย่าพูด ไม่เป็นไรหรอก ฮารุจัง ก็ดีกว่าปฏิกิริยาแบบอื่นนั่นแหละ ไปกันเถอะ ฉันต้องไปดูบ่อน้ำส่วนตัวแล้ว อ้าว เธอไม่ไปบ่อหญิงกับพวกเราเหรอ อ้าว เอริกา เอริกาสงสัย แบบนั้นมันออกจะอย่างว่าน่ะ ฉันว่าไม่น่าจะเป็นอะไรนะ มานามิ เอริกาจังก็อย่า ไม่เป็นไร ฉันเองก็อยากลองแบบบ่อส่วนตัวอยู่แล้วอะ มาเร็วไปกันเถอะ ความลับของฮารุยังคงเป็นปริศนา งั้นฉันจะไปลงแช่กับเอริกาเอริกาจังนะ ไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะ ไว้เจอกันมื้อเย็นนะ เจ้าตัวว่างั้นน่ะ มานามิเราก็ไปกันเถอะ เอออย่าดึงแขนสิ เราเจอกันนะคุณซูซูกิ ทำให้มานามิต้องเป็นห่วงจนได้ แบบนี้ยิ่งต้องไม่ทำอะไรพลาดอีก ก่อนอื่นหาวิธีจองบ่อก่อน ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ มีอะไรช่วยหรือ ที่จองบ่อน้ำพุร้อนส่วนตัวต้องทำยังไงคะ นั่นหมายถึงห้องอาบน้ำครอบครัวเดินไปทางซ้ายและเขียนชื่อและห้องไว้บนรายละเอียดจอมได้เลย ขอบคุณมากค่ะ ห้องอาบน้ำครอบครัวจะอยู่ด้านซ้ายนะคะ ค่ะค่ะครับ มาถึงที่นี่แล้วนะ แต่ว่าคนอย่างฉันน่ะจะเข้าอาบจะเข้าห้องจะเข้าห้องอาบน้ำครอบครัวได้ไม่เป็นไรจริงๆเหรอ แล้วนี่ใช้ห้องอาบน้ำครอบครัวคนเดียวได้หรือเปล่านะ ฉันได้ไปแย่งครอบครัวจริงๆเขาใช้ในห้องนะสิ จะยอมแพ้ หรือว่าจะสู้ครับแค่คำเดียวไม่เป็นไรหรอก คนเราไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว ถ้าใช้ไม่นานเกินก็คงไม่เป็นไรหรอกมาถึงบ่อน้ำพุแล้วแต่ไม่ได้แช่จริงก็น่าเสียดายแถมฉันไม่ได้แช่น้ำพุร้อนมานานด้วยโอเคจองเวลาแล้วก็ไปกันไหนดูสิ อ่าอ่าจองเต็มหมดแล้วชิบหายแล้วนี่ฉันกำลังพยายามทำใจสู้อยู่ตั้งนานขอโทษนะคะขอโทษค่ะฉันกำลังไปแล้วค่ะ ไหนจองห้องน้ำครอบครัวเหรือ ก็อยากนะคะแต่มันเต็มแล้วตายจริงตายจริงต้องขออภัยอย่างสุดซึ้งด้วยสำหรับความไม่สะดวกด้วยนะคะขอแนะนำเป็นบ่อน้ำพุร้อนสำหรับคุณผู้หญิงแทนได้ไหมคะทางเรามีอ่างทรงโอ่งให้ความเป็นส่วนตัวเหมือนกับห้องอาบน้ำครอบครัวด้วยนะคะอืมหากต้องการดิฉันจะพร้อมนำทางให้ค่ะไม่ต้องค่ะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะเปล่าค่ะดิฉันแค่ บอกไปว่าไม่มีอะไรอืมเอาจริงก็ไม่อยากบอกไหมแบบเป็นเรื่องส่วนตัวแต่สมัยนี้เปิดเผยครับอธิบายผมจะอธิบาย ความจริง ให้ทุกคนฟัง <coughs> คนที่จริงแล้ว ฉันคิดว่าถ้าฉันเข้าไปในบ่อหญิงก็ทำให้คนอื่นๆเขาไม่สบายใจเปล่านะก็เลยอยากใช้ห้องน้ำแบบครอบครัวนะคะอ๋ออย่างนั้นเหรอคะดิฉันรับทราบความกังวลของลูกค้าค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นแล้วคุณลูกค้าก็จะไม่ได้แช่น้ำพุร้อนนั้นที่มา เมืองแบบเมืองแห่งนี้เนี่ยมีชื่อเสียงเรื่องน้ำพุร้อนนะคะดิฉันปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้ค่ะเอ๊ะ ดิฉันจะปล่อยให้แขกต้องพลาดน้ำพุร้อนเพียงเพราะบริการของเราไม่ทั่วถึงไม่ได้หรอกค่ะไม่หรอกค่ะนี่มันเป็นปัญหาของฉันไม่ใช่ของมึงค่ะเพราะงั้นไม่ค่ะคุณลูกค้ามาเพลิดเพลินกับน้ำพุร้อนฉะนั้นดิฉันจะตอบดิฉันฉันจะตอบสนองความต้องการของคุณเอง ขอดิฉันทราบชื่อและห้องหน่อยได้ไหมคะ เอฉันชื่อซูซูกิฮารุฮารุโตะห้องแปะก๊วยค่ะ งั้นคุณลูกค้าก็ชื่อคุณซูซูกิฮารุโตะสินะคะ เรียกด้วยชื่อฮารุก็ได้ค่ะเพื่อนๆฉันเขาจะเรียกแบบนั้นกันขออภัยที่เสียมารยาทด้วยนะคะกรุณาอยู่ตรงนั้นประมาณสักประเดี๋ยวหนึ่งนะ ทีนี้ก็สร้างปัญหาให้คุณพนักงานด้วยอีกแล้วสินะ รออยู่อย่างนี้ก่อนดีกว่าสินะ ขออภัยที่ต้องให้คอยนะคะ ไม่เลยค่ะ ไม่ได้นานเลยนะคะ หากคุณลูกค้าอนุญาตเราจะอัปเกรดห้องให้เป็นห้องน้ำที่มีเป็นห้องอาบน้ำแบบเปิดค่ะ ว่าไงนะคะ แบบนั้นยอมรับได้ไหมคะ ฉันไม่อยากสร้างปัญหาอะไร ทางเราอยากชดใช้เรื่องที่ห้องอาบน้ำครอบครัวเต็มนะคะ เราอยากให้แขกทุกท่านได้มีความสุขกับบ่อน้ำพุร้อนของเราค่ะ และก็เป็นคำขอส่วนตัวของพนักงานที่รักเมืองน้ำพุร้อนแห่งนี้ด้วยค่ะ จะยอมรับได้ไหมคะ ฉันไม่เป็นไรจริงเหรอคะ แน่นอนค่ะ ถ้าอย่างนั้นรบกวนด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ถ้าอย่างนั้นให้ดิฉันนำทางไปที่ห้องเลยนะคะ เราก็นำทางฮารุไปนะครับ นี่คือห้องชวนชมค่ะ ไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงดีเลย ยินดีค่ะ ขอให้พักผ่อนอย่างมีความสุขนะคะ เป็นคนดีจัง บอกว่าจะไปบอกมาบอกว่าจะไปบอกมานามิจังกับคุณนางาตะเรื่องเปลี่ยนห้องด้วย ไม่คิดเลยว่าคนอื่นจะเอื้อเฟื้อกันขนาดนี้ บางทีโลกนี้อาจจะใจดีกว่าที่คิดก็ได้นะ ไปดูห้องอาบน้ำแบบเปิดหน่อยดีกว่า ผมได้ห้องอาบน้ำแบบดีเลยนะครับเนี่ยฮารุ หรูหรามากหรูหรามาเห่าสุดๆ วิวสวยสวย ไม่อยากคิดเลยว่าปกติจะราคาเท่าไหร่ สวยเกินคำบรรยายจริง แต่อัปเกรดห้องมาฟรีแบบนี้ไม่เป็นไรจริงเหรอ โอ้ยอยู่กันมาสักทีฮารุคนพนักงานก็บอกแล้วไม่เป็นไร มามีความสุขกันดีกว่า ต้องล้างตัวก่อน ล้างตัวล้างตัวให้สะอาด ชอบกินแชมพูจังกินดอกเก๊กฮวยหรือเปล่านะ ผ่อนคลายจังเลย แล้วนี่ก็สบู่ทานเลย โอ้ เก๋ไก๋สไลเดอร์จริงๆ ทีนี้ลองครีมนวดผมบ้าง โอ้ร้านออกฟิน ทีนี้ก็ลงแช่น้ำ มีความสุขนะครับ โอ้โห รู้สึกเลยว่าเส้นค่อยๆคลาย ไม่ได้แช่น้ำพุร้อนของจริงแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ฉันคง มาที่แพงๆแบบนี้เองไม่ได้หรอก บ่อน้ำพุร้อนธรรมดาก็เข้าไม่ได้ หลายปีนี้ฉันแช่แต่ห้องอาบน้ำที่บ้าน อยากแช่อยู่นี่ไปตลอดกาลจัง มันจะเป็นหนังผีนะจ๊ะฮารุ อืม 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 อ่า น้ำคุณภาพเยี่ยมจริงๆ เดี๋ยวต้องขึ้นแล้วนะ เป็นการแช่น้ำที่วิเศษมากๆไปเลย ขอบคุณนะคะคุณพนักงาน โทนเสียงเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เสียงผมแหบ ฮารุโห เวลาผ่านไปเร็วจัง มานามิจังกับคุณนางาตะคงใกล้จะกลับมาแล้วนะ กลับมาแล้วจ้า ไงกลับมาแล้วนะ ได้ยินมาจากคนพนักงานแล้วนะว่าพวกเราได้อัปเกรดห้องอาบน้ำแบบห้องที่เป็นแบบเปิดด้วย อืม ก็ว่าเขาชดใช้ที่ห้องอาบน้ำครอบครัวเต็มเลยค่ะ โอ้โห ใจดีจังเลยนะ แล้วเขาไม่ได้บอกให้เธอไปแช่บ่อหญิงแทนหรอ เอริกาจัง สมัยนี้มันเปิดเผยตอบตามตรงก็บอกแล้วแต่พออธิบายไปคุณเขาก็เข้าอกเข้าใจมากเลยเป็นคนที่เจ๋งมากเลยนะอืมฉันก็แปลกใจอยู่แต่ก็มีความสุขนะ และทั้งสองคนแช่น้ำพุร้อนเต็มอิ่มกันไหมโอ้น้ำพุร้อนเกรดดีมากเลยค่ะใช่แล้วฉันเพิ่งเคยมาที่แพงขนาดนี้เป็นครั้งแรก เธอก็น่าจะมากับเราด้วยนะฮ่าฮ่าดีใจที่พวกเธอสนุกนะฮะฮารุจังมีอะไรติดผมอะ เดี๋ยวหยิบออกให้นะไม่ต้องหรอกหยิบออกเองได้ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนไม่ใช่เหรอก็บอกมาก็รู้นี่ฉันเป็นคนหยิบเองมันง่ายกว่านี้นะอ่าได้แล้วขอบใจจ้าอ๋อเป็นแบบนั้นนี่เองแบบนั้นเองอะไรเหรอเปล่าเปล่า เมื่อไหร่อาหารจะมาเนี่ยก็ก็ก็ขออนุญาตค่ะพนักงานมาแล้วสวัสดียามเย็นค่ะให้ดิฉันจัดโต๊ะให้ไหมคะ รับเครื่องดื่มอะไรดีคะสองคนอยากดื่มอะไรกันน่ะเออเบียร์เป็นไงอะ ฉันอายุฉันยังอายุไม่ถึงน่ะฉันมีก็อยากเซียนอยากดื่มนะแต่ขอเป็นชาอูหลงละกันอาจ้าเบียร์สองชาอูหลงหนึ่งค่ะรับประทานให้อร่อยนะคะ มันมีจันดื่มเบียร์เป็นเหรอจริงๆก็ไม่เคยดื่มมาก่อนเลยนะไม่เป็นไรหรอกนะนี่มันวันเกิดอายุยี่สิบของเธออย่างน้อยก็ต้องลองสักครั้งอะถ้าไม่ชอบเดี๋ยวฉันจะให้ดื่มเองที่สำคัญดูอาหารเราสินี่มันแบบว่าสุดยอดไปเลยเราช้าอยู่ใหญ่ละจ๊ะ นี่เป็นอาหารน่ากินเป็นหม้อไฟเต้าหู้ว้าวอาหารทำมาดูดีมากเลยนะครับเนี่ย เป็นมังสวิรัติทั้งหมดเลยนะไม่ต้องห่วงสาย healthy คนนากาตะเป็นมังสวิรัติเหรออืมเวลาฉันกินข้าวข้างนอกเนี่ยลำบากกว่าอีกนะจะกินสลัดเนี่ยต้องห่วงเลยว่าใส่ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากสัตว์หรือเปล่าอ้าวสลัดก็มีแต่ผักไม่ใช่เหรอเรารู้ว่าตกใจนะบางทีเขาใส่เบคอนไม่ก็เจลาตินด้วยปูอัดก็มีไข่ก็มีนะ ใช่มานามิเคยซื้อสลัดมันฝรั่งที่มีเบคอนกับเจลาตินมาให้ฉันน่ะ เดี๋ยวนี้ฉันเอาส่วนประกอบก่อนซื้อแล้วก็ขอบอกนะ ว่าแต่ก็ดื่มมาแล้วแน่พวกเรามาชนแก้วกันดีกว่าเจ้าของวันเกิดพวกอะไรหน่อยสิงั้นก็ขอบคุณที่มาฉลองวันเกิดกันนะได้เพื่อนสนิททั้งสองคนมาอยู่ด้วยกันมันมีความหมายมากๆเลย ถึงวันนี้ฉันได้โตเป็นผู้ใหญ่แล้วจากนี้ก็ฝากตัวเหมือนเดิมนะ เอ้าแคมป้ายชน ชนชน ชน ชน ลี่ เทมปุระเห็ดเมตาเกะนี่กรอบจริงโอ้โหเต้าหู้อย่างนิ่มจิ้มเกลือสีชมพูนี่หน่อยๆอร่อยฟินกว่าเดิม อ่ากินซะหมดเลยสะอาดขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ อืมอิ่มสุดๆเลยไข่ดาวไม่กินนะเนี่ย <laughs> มีไข่ดาวด้วยเฮีย ก็แน่อยู่แล้วกินข้าวไปกี่ชามล่ะไม่รู้สิฉันก็ไม่ไหวแล้วพวกเธอนี่บื้อสมัครเลยนะฮารุจะจังไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ฮารุกะเฮียฮารุฮารุจังไม่ได้บื้อนะ มานามิจังก็ไม่ได้บื้อสักหน่อยบื้อไอ้บื้อรู้สึกตัวมันหนักจังอะฟี่ อ้าวหลับไปแล้วนะคุณซูซูกิช่วยมาอุ้มคุณมานามิไปที่ฟูมหน่อยได้ไหมอาจ้า หนักกว่าที่คิดเลยแฮะ เพราะเล่นกีฬาไงล่ะ ที่หนักเนี่ยกล้ามเนื้อนะ เหรอไม่เคยรู้นะเนี่ย แต่ก็นึกภาพออกน่ะ ก็มานามิดูมีพลังอยู่ตลอดนี่นะวันนี้หลับปุ๋ยเลยก็เถอะนะคงเป็นเพราะเบียร์แหละ อืม ที่คอออกเนี่ยก็ฉันก็นึกภาพออกนะ แต่ก็เป็นโอกาสดีของฉันนะ โอกาสดี ฉันอยากคุยกับเธอนะสิ แต่มานามิก็อ่อนไหวเรื่องนี้ตลอดไม่อยากให้ถามนู่นนี่นั่น ก็เลยคิดว่าจะถามตอนมานามิไม่อยู่อ่ะ บอกตามตรงเรื่องนี้เรื่องแบบนี้ฉันไม่ถนัดนะ แต่ฉันอยากเข้าใจให้มากขึ้นจริงๆ ถ้าไม่อยากพูดเมื่อไหร่ก็บอกให้ฉันหยุดได้นะ เพราะงั้นมาคุยกันหน่อยได้ไหม คุณนากาตะเป็นเพื่อนของคุณมานามิ เขาคงอยากเข้าใจจริงๆสินะ แต่ฉันยังไม่เคยคุยเรื่องนี้กับใครมาก่อนเลย จะบอกไปว่ายังไงดี อยากคุยเรื่องอะไรเหรอ ฉันแค่สงสัยนิดหน่อย พอดีเธอเป็นคนข้ามเพศคนแรกที่ฉันเคยเจอเลยนะ อ๋อแปลว่าเขารู้กันอยู่แล้ว เขารู้กัน เขารู้กัน ก็อาจไม่ใช่นะ เอ๊ะ คุณอาจเคยเจอคนข้ามเพศคนอื่นมาก่อนก็ได้ แค่ไม่ได้สังเกตเฉยๆ ก็อาจจะบอกตามตรงถ้ามานามิไม่บอกฉันก็ไม่รู้หรอกว่าคุณซูซูกิเป็นคนข้ามเพศ ขอเรียกว่าฮารุได้ไหม เธอก็เรียกฉันว่าเอริกะได้นะ ฉันไม่ถือหรอก งั้นเรียกฮารุนะ ชื่อนี้ชื่อแบบนี้เป็นชื่อที่เหมาะกับหญิงข้ามเพศที่เธอตั้งขึ้นมาเองหรือเปล่า เอ๊ะ ไม่ใช่หรอก เป็นชื่อเล่นๆตั้งแต่สมัยเด็กนะคะ งั้นเป็นชื่อเล่นตั้งแต่สมัยเป็นผู้ชายสินะ ฉันตอบว่าไงดี มาจากชื่อตามกฎหมายนะ ตอบเนี่ย แต่ฉันก็ไม่ใช่ผู้ชายนะ ไม่ใช่ว่าฉันเคยเป็นผู้ชายหรอก ฉันเป็นผู้หญิงมาตลอดนั่นแหละ แค่รูปลักษณ์ภายนอกมันไม่ตรงกับสิ่งที่ฉันเป็น ขอโทษนะ ฉันเลือกคำไม่ดีหน่อย ชื่ออะไรนะ คุณคุณตอนเช็คอินฮารุโตะปะ เฮ้ย ถามอะไรแบบนั้นกับคนข้ามเพศดีกว่า ทำไมล่ะ การถามชื่อตอน การถามถึงชื่อที่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วเหมือนเป็นการปฏิเสธตัวตนของเขาในตอนนี้นะ เพราะงั้น อุ๊ย ขอโทษด้วยนะคะ ฉันไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นจริงๆ ช่วยลืมมาไปได้ไหม ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ ฉันก็ชอบชื่อฮารุนะ มันไม่แบ่งเพศดี ถ้าทำได้ก็อยากเปลี่ยนชื่อตามกฎหมายให้เป็นฮารุด้วย อ๋อ ถ้ายังไม่เปลี่ยนชื่อก็ใช้ชื่อฮารุในเอกสารทางการแบบนั้นก็ไม่ได้สินะ อืม งั้นเพศสภาพทางกฎหมายก็ยังเป็น อืม ลำบากเนี่ยเลยสิ เปลี่ยนไม่ได้เหรอ มันออกจะลำบากหน่อย ฉันต้องไปทำการผ่าตัดยืนยันเพศสภาพแล้วก็ทำหมันด้วย เอริกามึงอยากรู้เยอะเลยวะ ฮะ คือผ่าตัดยืนยันเพศสภาพนี่เข้าท่าอยู่นะ เพราะยังไงก็อยากจะเปลี่ยนร่างกายอยู่แล้ว แต่ต้องทำหมันด้วยเหรอ อืม ถึงจะมีบางประเทศน่ะ ที่ขอเปลี่ยนเพศในทะเบียนได้ โดยไม่ต้องทำสองอย่างเลยนะ โอ้ ไม่รู้มาก่อนเลย อือ มันก็มีข้อกำหนดเยอะแยะมากมายเลยนะ ไหนยังจะต้องอายุมากกว่า ยี่สิบ ปี ไม่ได้แต่งงานอยู่ ไม่มีลูกที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ เดี๋ยวนะ ทำไมถึงต้องยังไม่แต่งงานเลย ก็ไม่มีลูกด้วยล่ะ ก็สำหรับเรื่องแต่งงานถ้าเปลี่ยนแล้วก็จะกลายเป็นการสมรสเพศเดียวกัน ซึ่งในญี่ปุ่นถือว่าผิดกฎหมายสิ ส่วนเรื่องรูปเห็นบอกว่าจะทำให้เด็กสับสนหรือไงนี่แหละบ้าบอชะมัด จริงแต่กฎหมายก็ว่าไว้งั้นนะเอาเถอะอะไรอะไรอาจจะดีขึ้นก็ได้นี่บางแขวงก็อนุญาตให้คู่มีเป็นเพศคู่เดียวกันได้ด้วยฉันไม่รู้เลยนะมันหนักขนาดนี้ขอโทษนะที่ถามซะมากมายน่ะฉันทำให้เธอไม่สบายใจหรือเปล่า ตอบว่าบอกเอริกะว่ามันเป็นขอบคุณเอริกะที่รับฟังนะไม่เป็นไรฉันดีใจขอบคุณที่รับฟังด้วยไม่เลยขอบคุณที่เล่าให้ฟังมากกว่าถ้างั้นในเมื่อฉันทำให้เธอต้องยอมเปิดปากเล่าก็ถือว่าฉันติดหนี้ เธอหนึ่งครั้งแล้วกันนะเอ๊ะ เมื่อกี้ฉันไปคุยกับคนพนักงานคนหนึ่งมาเห็นว่าโดยทางการแล้วเธอก็ควรเข้าบ่อน้ำพุให้ตรงกับเพศสภาพนะ และนี่ก็เป็นคำถามที่มีคนถามมากมายเลยล่ะเพราะเขาเลยตัดสินใจอย่างไม่เป็นทางการว่าได้หมดถ้าไม่รบกวนแขกคนอื่นๆเขาวันนี้เป็นวันทำงานแขกก็เลยไม่เยอะคนพนักงานเลยว่าช่วงเที่ยวคืนบ่อน้ำพุร้อนน่าจะมีไม่กี่คนแล้วทำไมเหรอเพราะงั้นเธอจะลงแช่บ่อหญิงก็ไม่มีปัญหาไงในเมื่อไม่มีใครไปเวลานั้น จะเข้าไปเฉยๆไม่ได้หรอก ใจเย็นสิไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้ามีคนล่ะบ่อตั้งใหญ่อยู่ห่างๆคนอื่นเอาก็ได้ แล้วถ้าพวกเขามองล่ะ เขาไม่มองหรอกถึงมองใครจะสนนะ ถ้ามีใครพูดอะไรฉันจะกระทืบให้เองอะ อย่าตืบใครนะขอร้องเอาเป็นว่าไม่เป็นไรหรอกนะแต่แต่แต่เมื่อกี้คนดื่มไปนะ ตั้งหลายชั่วโมงเลยไหม ตั้งหลายชั่วโมงแล้วไหมแค่เบียร์แก้วเดียวอะ เอาน่ะฮารุไม่อยากเข้าบ่อหญิงเหรอเธอก็เป็นผู้หญิงนะเธอมีสิทธิ์แยกเข้าไปคุณเอริกา ถ้ากูเป็นฮารุกู กูก็อยากไปแช่บ่อหญิงแต่ว่าบางทีอะเรื่องกฎอะ คือผมเข้าใจงั้นสอบฝ่ายอันนี้การตอบแบบนี้มันก็สามารถตอบได้ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเราถ้าเราแบบเป็นเพศสภาพจริงอะ แบบแปลงเพศเป็นผู้หญิงนะ เราก็รู้สึกว่าเราเราก็อยากเข้าบ่อหญิงว่ะ จะไปแช่มันก็ไม่รู้อ่ะไม่ไปดีกว่า ขอโทษนะมันไม่ได้จริงตามกฎหมายฉันยังเป็นผู้ชายอยู่จะเข้าไปในพื้นที่ของผู้หญิงมันรู้สึกว่ามันไม่ถูกไม่ควรนะ แต่นั่นก็แค่ตามกฎหมายไม่ใช่ไหมล่ะเธอน่ะเป็นคนข้ามเพศที่ตัวเป็นผู้ชายแต่จริงเป็นผู้หญิงใช่ไหมล่ะก็ใช่แต่ขอโทษนะคุณเอริกะฉันทำไม่ได้จริงคุณต้องไปคนเดียวเถอะ เข้าใจแล้วฉันทำเกินไปหน่อยฉันคงจะแช่อยู่สักพักนอนก่อนได้เลยนะ อืมดึกมากแล้วไปนอนเถอะ เอริกะคุยเยอะ เช้าแล้ว อรุณสวัสดิ์จ้าตื่นแล้วเหรอเนี่ยนึกว่าสองคนจะไม่ตื่นกันเช้าเสียอีกสองคน เอริกาจันยังหลับปุ๋ยอยู่เลยน่ะ แอบนินทาฉันเลย ใจร้ายนะมานามิ เปล่านะฉันแค่หยอก อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์จ้า คนได้เวลาไปเช็คเอาท์แล้วนะอืมบุฟเฟ่มื้อเช้าปิดแล้วแน่ไม่เป็นไรฉันไม่ได้หิวขนาดนั้นอยู่แล้ว แค่เธอนะสิฉันอยากได้ข้าวเช้าน่ะคิดแล้วต้องพูดอย่างนี้คือจริงๆแล้วฉันขอให้คนพนักงานห่อข้าวกล่องให้พวกเราคนละกล่องนะ ฉันไปเช็คเอาท์นะระหว่างนั้นทั้งสองคนก็แต่งตัวได้ล่ะเสร็จแล้วก็เจอกันที่ล็อบบี้นะ ยังไงฉันก็ไม่มีทางเข้าใจหรอกว่าทำไมคุณถึง กระปี้กระเป๋าตั้งแต่เช้าแบบนี้นะเหมือนกัน ก็งั้นก็เปลี่ยนชุดนะอืม อ๋อแต่ก่อนไปจ้าขอโทษนะเอ๊ะ เที่ยวคันนี้ฉันคิดถึงหัวอกเธอน้อยไปหน่อยนะ ถึงจะไม่ได้ตั้งใจแต่ก็จริงๆก็ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจนะ แต่ฉันว่าตอนนี้ฉันเริ่มสำนึกแล้วแหละยกโทษให้ฉันได้ไหมอืมได้สิ คุณตั้งใจรับฟังซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนยอมทำด้วยเอาล่ะเปลี่ยนชุดกันเถอะเดี๋ยวมานามิจะรอนาน นั่นสิต้องรีบแล้ว อืมช้ากันจังหืมเอาน่าไม่ได้นานขนาดนั้นหรอก ไหนข้าวกล่องที่ว่าล่ะนี่จ้ะ ฉันก็ยังไม่ได้กินเหมือนกันไว้กินพร้อมกันในรถไฟขากลับนะจ้า ขากลับก็ว่าจะขึ้นรถไฟคนละคัน กันเหมือนขามาอย่าพูดเชียวนะ ว่าจะกลับคนละคันน่ะเราก็ไปทันเดียวกันนี่กลับด้วยกันเถอะนะ ฉันก็อยากให้กลับด้วยนะยังมีเรื่องที่จะเมาท์มอยอีกเลยอืมฉันก็ด้วยไงก็ตามนั้นน่ะเย่ไปกัน นั่นรถไฟกลับบ้าน เพื่อนใหม่การผจญภัยใหม่จบบทที่หนึ่งขอบคุณที่เล่นนะ คนปลดล็อกแกลเลอรี่ เอาจริงนะครับเกมนี้เป็นเกมที่ สำหรับผมนะมันเป็นเกมที่ดีมากที่แบบเป็นเกมที่ พูดถึง พูดถึงเรื่องเพศสภาพ แอล จี บี ที และก็การยอมรับในสังคมนะฮะซึ่งในสังคมญี่ปุ่นเนี่ย ผมยังไม่รู้นะเปิดกว้างหรือเปล่าแต่สังคมไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่เปิดกว้างนะครับในตอนนี้ มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมกันผ่านด้วยผมรู้สึกว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ดีครับที่สะท้อนมุมมองแบบ คนที่เป็นทั้งหญิงข้ามเพศแล้วก็คนรอบข้างนะครับการคุยว่าจะปฏิบัติตัวยังไง การที่แบบ คุยการที่ยอมรับผมว่าการรับฟังเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับและเกมนี้ก็ทำออกมาได้สนุกดีครับเป็นเกมเนื้อเรื่อง แต่การเลือกตัวเลือกอาจจะน้อยไปหน่อยสำหรับผมนะ แต่เป็นเกมสั้นๆที่รู้สึกฮิวใจนะครับเป็นเกม feel good เลยนะครับกับ One Night Hot Spring นะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันกับคลิปของ เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ ทุกอาทิตย์นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย